สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ToNCe Channel ครับ และวันนี้เราก็อยู่ใน FIFA 23 โหมด Ultimate Team ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Martin Ødegaard การ์ด Player of the Month ครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันครับ ช่วยกด Like กด Share กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องToNCe หน่อยนะครับ แล้วก็ช่วยกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไป แล้วก็อีกอย่างการกดถูกใจมันจะทำให้คนอื่นๆ ได้เห็นคลิปของผมมากขึ้นครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับผม และ Martin Ødegaard ตัวนี้นะครับมีให้ทำใน SBC ครับผม ปัจจุบันค่าทำใน SBC จะอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน coin ครับ Martin Ødegaard เป็นนักเตะชาวนอร์เวย์ปัจจุบันสังกัดอาร์เซนอลและ Ødegaard ก็เพิ่งจะได้รับรางวัล Player of the Month ของพรีเมียร์ลีกไปหมาดๆเลยครับ Ødegaard เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี Ødegaard แจ้งเกิดกับทีมสตอมกอสเซตในปี สองพันสิบสาม ก่อนที่จะย้ายไปอยู่เรอัลมาดริดในปี สองพันสิบห้า แต่ว่าตอนอยู่เรอัลมาดริดเขาก็ไม่สามารถแจ้งเกิดได้จนต้องย้ายยืมตัวไปที่ฮีเลนวีน วิเทสอาร์เนม แล้วก็เรอัลโซซิดัดจนสุดท้ายย้ายยืมตัวมาอยู่ที่อาร์เซนอลแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด จนอาร์เซนอลซื้อขาดไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี่เองครับ ปัจจุบัน Ødegaard พาอาร์เซนอลรั้งจ่าฝูงนะครับผมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีเลยในฤดูกาลนี้สำหรับ Martin Ødegaard นี่ก็คือประวัติคร่าวๆของ Martin Ødegaard คนนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆใน Ødegaard การ์ด Player of the Month กันครับ Martin Ødegaard ตัวนี้มี stat รวมอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับผม มีค่า pace อยู่ที่ แปดสิบหก มีค่า shoot อยู่ที่ แปดสิบสี่ มีค่า pass อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด มีค่า dribbling อยู่ที่ แปดสิบเก้า มีค่า defense อยู่ที่ หกสิบสาม มีค่า physical อยู่ที่ หกสิบเก้า Ødegaard สูง ห้า ฟุต สิบ นิ้ว Player Work Rate ของ Ødegaard นี่จะมี High Medium ครับผม Attacking เป็น High Defensive เป็น Medium Ødegaard เป็นคนที่ถนัดเท้าซ้าย มี skill move ห้า ดาว แล้วก็มี Weak Foot สาม ดาวครับ ตำแหน่งที่เล่นได้จะมี สอง ตำแหน่งครับ เป็น CAM Midfield ตัวรุก แล้วก็เป็น ซี เอ็ม ครับ Center Midfield หรือ Midfield ตัวกลาง ปัจจุบันสังกัดสโมสรอาร์เซนอล เล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วก็สัญชาตินอร์เวย์ครับ เดี๋ยวเรามาดู stat ของ Martin Ødegaard Player of the Month กันครับ Ødegaard ตัวนี้มีค่า pace อยู่ที่ แปดสิบหก เป็น sprint speed แปดสิบห้า แล้วก็ Acceleration แปดสิบแปด ครับ มีค่า shooting อยู่ที่ แปดสิบสี่ Attacking Position แปดสิบแปด Finishing แปดสิบสี่ Shot Power แปดสิบห้า Long Shot แปดสิบหก Volley แปดสิบห้า แล้วก็ Penalty เจ็ดสิบเอ็ด ครับ ค่า Passing จะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับสำหรับ Ødegaard ตัวนี้ โดยที่แบ่งเป็น Vision เก้าสิบเอ็ด Crossing แปดสิบเก้า มี free kick เก้าสิบ Short Pass เก้าสิบสาม เลยครับ Long Pass แปดสิบเก้า แล้วก็ Curve แปดสิบแปด ค่า Dribbling จะอยู่ที่ แปดสิบเก้า มี Agility เก้าสิบ Balance แปดสิบแปด Reaction แปดสิบ Ball Control เก้าสิบ Dribbling เก้าสิบ Composure แปดสิบสาม Composure จะน้อยไปนิดนึงนะครับ ส่วนค่า Defending ก็ถือว่าสูงเหมือนกันครับสำหรับ Martin Ødegaard ตัวนี้มีค่า Intercept อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด Heading Accuracy ห้าสิบแปด Defensive Awareness เจ็ดสิบเอ็ด Standing Tackle ห้าสิบสาม แล้วก็ Slide Tackle ห้าสิบเจ็ด ครับผม ค่า Physical ของ Ødegaard ตัวนี้จะอยู่ที่ หกสิบเก้า Jumping ห้าสิบ Stamina แปดสิบเจ็ด Strength หกสิบเอ็ด Aggression หกสิบเก้า ครับผม ส่วนพลังแฝงของ Martin Ødegaard ตัวนี้ก็มีถึง หก อันเลยครับ มี Solid Player แล้วก็มี Flair มี Playmaker มี Outside Foot Shot มี Flair Pass แล้วก็มี Technical Dribbler ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ stat ต่างๆของ Martin Ødegaard ตัวนี้ หลังจากที่ผมได้เอาไปลองเล่นแล้วนะครับ Martin Ødegaard ตัวนี้มันจะมีความ balance ของ stat พอสมควรครับ ความเร็วก็ไม่ถึงขั้นว่าเร็วครับ ถึงมีค่า pace อยู่ แปดสิบหก ผมไปใส่ Hunter เพิ่มเข้าไปแล้ว มันก็ยังดูไม่เร็วเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Martin Ødegaard ตัวนี้ ที่ผมเห็นหลักๆที่ทำได้ดีเลยก็คือการยิงประตูแล้วก็การผ่านบอล ที่ผมขัดใจก็คือ ถึง Ødegaard ตัวนี้จะมีค่า agility อยู่ เก้าสิบ นะครับผม แต่ว่าเวลาพลิกบอลเวลาเลี้ยงล็อกหลบคู่ต่อสู้มันก็ยังดูเหมือนช้าครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือ strength เขาถึงจะ หกสิบเอ็ด แล้ว แต่มันก็เวลาโดนชนโดนปะทะก็รู้สึกว่ายังเป็นตัวบางๆเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียของ Ødegaard ตัว Player of the Month กันครับ ข้อดีแรกเลยที่ผมสังเกตเห็นนั่นก็คือ Player Work Rate ครับของเขาเป็น Attacking มี High ครับผม มี Attacking High ก็ถือว่าเป็นข้อดีแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เล่นเกมรุกเนี่ยนักเตะจะยืนสูงเป็นพิเศษครับผม ก็นี่คือข้อดีข้อแรกของ Ødegaard ตัวนี้ ข้อดีข้อต่อมาของ Ødegaard ตัว Player of the Month ก็คือ Skill Move มี Skill Move ถึง ห้า ดาวครับสำหรับ Ødegaard Player of the Month ก็ทำให้เวลาเราจะใช้ skill ต่างๆ เพื่อหลอกล่อคู่ต่อสู้ก็สามารถทำได้ครับ ข้อต่อมาเลยก็คือลิงก์ง่าย การลิงก์ง่ายของ Ødegaard ก็เพราะว่า Ødegaard อยู่พรีเมียร์ลีกครับผมแล้วก็อยู่สโมสรอาร์เซนอลด้วย สามารถเอาไปลิงก์กับตัวเก่งๆของอาร์เซนอลได้ครับ ข้อดีข้อต่อมาก็คือความเร็วของ Ødegaard อยู่ที่ แปดสิบหก เลยครับ ถึงแม้ว่าผมลองเอาไปเล่นแล้วมันจะไม่เร็ว แต่ว่ามันก็ถือว่ามี stat ความเร็วที่เยอะก็ผมก็ให้เป็นข้อดีของ Ødegaard ตัวนี้แล้วกันนะครับผม ข้อถัดมาเลยของ Ødegaard ตัวนี้สามารถยิงคมครับ ถึงแม้ว่าจะมีค่า shooting อยู่แค่ แปดสิบสี่ แต่ว่าเวลาเราเอาไปเล่นจริงเราต้องใส่ Chemistry เป็น Hunter นะครับผม พอใส่ Chemistry เป็น Hunter แล้วมันจะทำให้ Ødegaard ตัวนี้มีค่า shooting ที่เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย แล้วก็เวลายิงประตูก็ยิงคมแน่นอนผม confirm เพราะว่าผมใช้มาแล้วครับตัวนี้ ข้อถัดมาเลยข้อดีข้อถัดมาก็คือการผ่านบอลครับ Ødegaard นี่มีค่าผ่านบอลเยอะตั้งแต่ตัวทองแล้วนะครับ คราวนี้พอมาเป็นตัว Player of the Month ก็จะมีการผ่านบอลที่ดีเหมือนเดิม เพราะว่ามีค่า Passing ถึง เก้าสิบเอ็ด ครับผม ค่า Short Pass ถึง เก้าสิบสาม เลยครับ Long Pass แปดสิบเก้า Cross แปดสิบเก้า คือมัน แปดสิบ ไปปลายๆถึง เก้าสิบ ทุก stat เลยของ Passing ครับผมสำหรับ Ødegaard ตัวนี้ มาที่ข้อถัดมาเลยก็คือการเลี้ยงบอลของ Ødegaard นะครับ มีค่า Dribbling ถึง แปดสิบเก้า มี Agility เก้าสิบ Balance แปดสิบแปด Ball Control เก้าสิบ Dribbling เก้าสิบ ครับผม แต่จะมีแค่ Reaction กับ Composure ที่น้อยนะครับผม Reaction น้อยมันก็ทำให้ปฏิกิริยาต่างๆ ในการเล่นมันลดลง แล้วก็ Composure น้อยนะครับ จะทำให้การส่งบอลต่างๆ การเลี้ยงบอลต่างๆ มันเกิด error ขึ้นได้ง่ายครับผม Composure แปดสิบสาม เองนะครับสำหรับ Ødegaard ตัวนี้สำหรับข้อดีข้อต่อมาของ Ødegaard ตัวนี้ครับคือพลังแฝงเยอะ พลังแฝงของ Ødegaard ตัว แปดสิบเก้า Player of the Month นี้จะมี หก อัน จะมี Solid Player Flair Playmaker Outside Foot Shot Flair Pass แล้วก็ Technical Dribbler ครับ มันจะได้ใช้ในเกมการแข่งขันทุกอันเลยครับผม ข้อสุดท้ายเลยสำหรับ Martin Ødegaard ตัวนี้นะครับ ก็คือราคาถูกครับ ราคาไม่ถึงแสนครับ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน coin ก็สามารถเอาไปจับจองได้ครับผม ถ้าเล่นแล้วไม่เข้ามือก็สามารถเอาไปย่อยได้ครับ เพราะว่า stat แปดสิบเก้า เลยนะครับ และนี่ก็คือข้อดีของ Martin Ødegaard ตัว Player of the Month ต่อมาเรามาดูข้อเสียกันบ้างครับผม ข้อเสียข้อแรกของ Martin Ødegaard ตัวนี้เลยก็คือ Weak Foot ครับ Weak Foot มีแค่ สาม ดาวครับผม ถ้าจะให้ใช้ได้ดีผมว่าควรจะสัก สี่ ดาวครับ ข้อเสียข้อต่อมานะครับ เล่นได้น้อยตำแหน่งครับ เล่นได้แค่ ซี เอ เอ็ม กับ ซี เอ็ม ครับ ไม่สามารถเวลาจัดแผนเราไม่สามารถเอาไปไว้ อาร์ เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู แอล เอ็ม แอล ดับเบิลยู ได้ครับ มันจะต้องเอาไว้แค่ ซี เอ เอ็ม แล้วก็ ซี เอ็ม นี่ก็คือข้อเสีย ข้อเสียข้อต่อมาของ Martin Ødegaard ตัวนี้นะครับ จะมี Reaction กับ Composure ครับ ผมขอรวมเป็นข้อเดียวกันนะ Reaction กับ Composure มันน้อยครับ มันมีแค่ Reaction แปดสิบ แล้วก็ Composure แปดสิบสาม นะครับ ก็ถือว่าน้อยสำหรับตัวนี้ครับผม ข้อถัดมาเลยสำหรับข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการเล่นลูกกลางอากาศครับ มีค่า jumping แค่ ห้าสิบ แล้วก็มี heading accuracy แค่ ห้าสิบแปด นะครับ ก็ถือว่าเล่นไม่ได้เลยแหละ ทั้ง Ødegaard สูงแค่ ห้าฟุต สิบ นิ้วนะครับผม มันก็ทำอะไรไม่ได้ดีมากครับสำหรับลูกโด่งครับผม ข้อต่อมาที่เป็นข้อเสียของ Ødegaard ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ strength ครับ strength แค่ หกสิบเอ็ด เท่านั้นเอง ก็ถือว่าน้อยมากๆเลยครับสำหรับนักเตะตัวรุก ผมคิดว่ามันควรจะสัก เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปครับ มันถึงจะสามารถเอาไปเล่นแบบเบียดกับกองหลังคู่แข่งได้ประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับข้อเสียของ Martin Ødegaard แล้วก็สรุปข้อดีข้อเสียก็ที่ผมเห็นได้ชัด แล้วก็ลองไปเล่นดูแล้วมันก็ความเร็วก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ แล้วก็การพลิกตัวอะไรมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับ ถึงจะมีค่าพลังที่เยอะครับผม ที่เห็นว่าดีเลยสำหรับ Ødegaard ตัวนี้ก็คือการยิงประตูการผ่านบอลครับ ที่ถือว่าสุดยอดเลยครับ ก็รวมๆแล้วผมคิดว่ามัน balance balance ครับ ผมให้เกรดเลยนะ เดี๋ยวผมตัดเกรดเลยนะครับผม ผมให้ เจ็ดจุดศูนย์ เต็มสิบครับสำหรับ Martin Ødegaard ตัวนี้ก็ถือว่าพอๆกับราคาครับ ราคาเขาไม่มากก็ไม่สามารถตัดเกรดให้เขามากนะ เพราะว่าเขาเป็นตัวที่ราคาถูก เราก็ตัดให้ตามราคาด้วย ถึงแม้ stat จะเยอะแต่ว่าค่าทำมันถูกครับสำหรับ Ødegaard ตัวนี้ ก็เอาไป เจ็ด เต็ม สิบ ครับสำหรับ Martin Ødegaard Player of the Month Overall แปดสิบเก้า ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิว Martin Ødegaard การ์ด Player of the Month สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของผมนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่คนอื่นจะได้เห็นคลิปของผมกันมากขึ้นนะครับ ส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ